สบายดีขอตอนถับท่ายผสมขาสยย่าวูุดลยาสุดท้ายกับเมนูในลยย่ยสุดลมเรื่องบั่นถึงซึ่งวันนี้เนาะเมนูมีเรื่องอัปเดตหลากหลายอย่างเลยซึ่งว่าจะมาเอาใจสาวๆและกันนุ่มๆกันเลยในมื้อน,นี้ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะมาต่อกันที่ข่าวแรกกันเลยกับหนุ่มแจ็กกี้พิมมาจากเนาะซึ่งว่าเป็นมิสเตอร์โกโบลาว2022ซึ่งว่าเพิ่นเตรียมพร้อมแล้วที่จะไปประกวดยูทีประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งว่าเขาไปเบิงกันเลยนี่เลยนี่ก็คือสมนาของลุงแจ็กกี้นะซึ่งว่าเป็นขวัญใจของสาวๆหลายๆคนซึ่งว่าสาวๆคนใดเห็นนี้เสือเลยว่าต้องใจสันแนนอนซึ่งว่ามินูเองตอนนี้เนาะก็รู้สึกว่าแบบเห็นหน้าแล้วแล้วเขินเลยนะแบบว่าขมโลของเราแบบมันเข้าตาแหงตอนนี้ซึ่งว่านอะเพนจะไปประกวดใน ครั้งนี้ก็คือมนะิสเตอร์โกโบเนาะครั้งที่8นั่นเองอยู่ที่เสียงใหม่ประเทศไทยในระหว่างวันที่สจนถึงวันที่ 12, 2, ส 3, ิบสอกุมภาพันธ์2 0 2พนี้ซึ่งว่าจังไดก็ฝากให้แฟนๆแ,แ,และทานผู้สมเนาะไปสวยเสียสวยโวดสวยเป็นกําลังใจเพราะว่ากําลังใจนะเป็นสิ่งที่สําคัญเลยได้ทานผู้สมเพราะว่าเท้าขาดกําลังใจไปเนาะเขาก็จะโบมีแหงสู่ที่จะ พาให้สายสภายเราฮอลาเราของฮอบท็อปเลิกคือสาวไปยิงซาลอเพิ่นได้รับกำลังใจจากแฟนๆเห็นให้เรามีแห้งสู่ที่จะก้าวเข้าไปฮอบเลิกได้ซึ่งนนุ่มแจ็กกี้เองมินุ่มเสื้อว่าเห็ุได้เนนอนนี่เลยแบบโคตรโลเลยมีความแบบรอสุขขุมขนาดเลยแบบเต็มสิบเลยผู้นี้อ้ามาต่อกันที่ข่าวที่สองเอาใจ สาวๆไปแล้วนุ่มๆกับยาเ้าน้อยใจซึ่งว่านุ่มสันตินอกมอนี้พ่นเห็นอ่านข่าวใหม่มินมาสั้นท่านผู้ชมและแบบพันยืนท่าฟังเลยเพราะว่าพันปื้มแพงสองสาวนี้นะแบบอุ้ยมินูเอาข่าวใหม่มินมาว่ะอุ้ยสันติสิทธาติดตามเพราะว่าสาวมานีนอกพ่นได้่วมไทยเอ็มวีใหม่ของฟังไทยนั่นเองก็คือสาวเบนิพาดาซึ่งมาเป็นเพลงใหม่ที่แบบ มีนูไปฟังเมื่อวานนี้เพิิ่นปล่อยเอ็มวีมาใหม่ซึ่งว่าเป็นเพลงเต็มแล้วอย่าลืมไปฟังกันเด้อกับบทเพลงที่มีื่อว่าโบมีภูมิต้านเธอฟังซื้อเพลงแล้วก็แบบอืมต้องได้แคปชั่นใหม่แล้วแหละโพสรูปนี่นี่เลยนี่เลยเพลงใหม่ซึ่งว่าสาวเบลเนาะเพิ่นกะมีหลากหลายเพลงที่ว่าเป็นเพลงดังซึ่งว่าเพลงดังในฮอบก่อนนั้นก็คือให้เคอรี่มาส่งได้โบซึ่งว่ายอดวิวเนาะทะลุสองร้อยล้านกันเลยซึ่งว่าแบบ เป็นเพลงที่ดังทุกเพลงเสืงอเพลงนี้นอได้สองสาวฝาแฝดหนาหักสดใสมาทายเอมวีน้ำเพลงนี้แห้งแบบดังปังแนนอนขวัญใจนุม่มสันตินละกะันเสื้อว่านุ่มนุม,นมอีกหลายคนนี่ก็คือแบบปื้มสองสาวคนนี้คือกันแล้วเพลงนี่ถือว่าแบบมวนแหงมมนูโคตรมากเลยถือว่าเป็นเพลงแบบอันนั้นได้เลย แบบว่าฟังจิบเบียร์อย่างสินาแล้วฟังเพลงนี้คือเลิศแหงออย่าลืมไปหับสมเพลงนี้น้ำกันเด้อเพราะว่าเพลนปล่อยเอามา